พี่น้องครับมาดูกันครับผม ด่านนี้ที่เซียนแห ยี่สิบสามเซียนต้องผ่านไปให้ได้ที่บ้าน บ้านเหลื่อมอำเภอบ้านเหลื่อมจังหวัดนครราชสีมาครับผม
ไปบ่อไหนก็ได้ลื้อแต่ปลา อร่อยจริงๆเลยปลาเนี่ย
กำลังจะบอกอยู่แล้ว ก่อนจะเอาปลา ต้อง รื้อป่าก่อนครับพี่น้อง ป่าผักบุ้ง มุมนี้ก็ประมาณ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง ฝั่งนู้นอีก หกคนครับพี่น้องนู่นซูมไปครับพี่น้องครับ
พร้อมที่จะบวชหรือยัง
พร้อมที่จะบวชหรือยัง
มามาหลายๆคน
เสียชิดบ่อบ่อนี้ประมาณกี่ไร่ครับเสียชิดครับ
บ้านขึ้นมิตรเหนือเนาะ
เสียชิดบ่อนี้ประมาณกี่ไร่ครับ
สามไร่
สองสามไร่ประมาณนี้ครับผมนี่แหละครับผมชีวิตเซียนแหนะก่อนที่จะได้ปลาครับพี่น้อง
เยียกบาทเยียกบาท
เออ
ตั้งแล้วตั้งแล้วปั่นคนเลย แม่มอดว่ะ
<laughs> เอ้ย เล่หุย หุย เล่หุย หน้าตาคุ้นๆนะครับเนี่ยใครครับเครื่องสัมพูอ้าว เสียนเปิ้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 น คุณหน้ากันทั้งนั้นเลยครับพี่น้องครับ เสียนแหคุ้นเคยกัน แล้วกิ่งนี้เอายังไงครับลูกพี่ครับ ปันเลยเตี้ย เอา
เป็นฉลากไก่อยู่นี่เด้อมันบ่ แค่น้องเขา ให้ได้ฟังหมดทุกคน โอ้ผักบุ้งงามๆเอาตะมือเก็บให้เนี่ยเอา
ผักบุ้งงามผักบุ้งงาม
ไอ้น้อยลูกมือแม่จะได้บวชเด้ เขาว่าผู้ใดบ่ฮือได้บวช ไอ้บันไดก็ยังมาอยู่ ผู้ใดเป็นตัวแล้วว่าหยัง ยกสะดุ้งน้ำกระเทยอยู่ดีๆจังไดมาหลวมตัว รอบักบอยมาได้จังได้กับหมา รอดเสือออกจากถ้ำ โอ้ยดังดีเดียวพัดสามสิบพันเครื่องเซ็ตเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขออนุญาตนะฮะพาไปดูมุมนู้นบ้างครับพี่น้อง นู่น ซูมไปก่อนครับผม กล้องเคลื่อนไหว ไป ตามเส้นทาง โอ้ป่าเยอะเหมือนกันนะทางนี้พี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตลุยป่าสักหน่อยครับผม <laughs> อึบมาไฟเคลื่อนตัวมาครับครับอึบมารอตัวแล้ว จากลามุมนี้มาเรียบร้อยครับพี่น้อง มาสัมผัส เซียนฝั่งนี้มั่ง มาสายใช่ไหมครับถูกโทรตามมาใช่ไหมครับเซียนปองหมอสมบัติ
แล่นรถว่ามันว่าเล่น
ที่ผมทักทายเซียนปองเมื่อกี้นะฮะท่านมาจากบ้าน หนองว่าครับผมหนองว่าในขึ้นตำบลชีรอง อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับตอนนี้เราข้ามมา อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาครับผม
ตอนนั้นเดี๋ยวมันเริ่ม
บ้านเหลื่อมบ้านเหลื่อมครับผม นี่แหละฮะดงดงดงผักบุ้งครับผม มีออเดอร์เปล่าครับผักบุ้งฮะเอามาขายได้เด้อออเดอร์ โอ้ สายไฟตัดหรือยังฮะตัดไฟยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวตัดก่อนตัดก่อนมันไม่ได้เอามีดมา มีดเพื่ออะไรถือมีดกลางกลางเนี่ยกลางไปเนี่ย ปิ้นปิ้นปิ้นยาวเลยปิ้นยาวเลย ปิ้นยาวเลยก็ได้เอา ปิ้นยาวเลยพอเขาไปเอาขึ้น ไป หมุนแม่หมุนแม่จะอยู่หมุนหมุนหมุนมันเป็นเกียร์เลย
ครับก็ไม่พูดนี่ยืนยิ้มอยู่นั่นแหละกันไฟไฟอยู่
เลยหมุนหมุนเดี๋ยวได้พามันก้อนเดี๋ยวหมุนเดี๋ยวมันไงพามันก้อนนั่นน่ะเดี๋ยวมันจูพื้น หมุนเอาหมุนเอาตัวนี้มันเข้า หมุนเอาไปเจอเลย หมุนเดี๋ยวไปไง มาบ้านควรมันก็ได้ปลาแล้วเขาอีกดิ ตามมาเลย
โอ้โห โอ้ โอ้โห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  เสียนแหนะครับรับจ้างทำความสะอาดรอบบ่อ
คือเสียเจ้าก็หอดพอตีสี่ตีห้าปานนี้
รับจ้างคนละ หนึ่งพัน บาทนะครับแต่ต้องจ่ายเจ้าของบ่อครับ
เขาไอ้เมียอยู่มือเท่านี่
ต้องจ่ายเขาคนละ หนึ่งพัน บาทครับบ่อนี้
หมุนเอาหมุนเอา หมุนหมุน
หมุนเอาหมุนเอา
ครับนั่นละเส้นใบบ่อหนาผู้ใดจังสิใจ
บ่นี่จักสิรอดบ่รอดเด้
โอ้โห เอ้ยตอนสิเป็นจังไดเด้อนี่บ้านแล้ว เก็บเงินให้เขาแล้วได้สิเป็นจังไดแล้วผู้วัน สไตล์ผมบวชคือบวชแล้ว
ด่านนี้ต้องผ่านไปให้ได้นะฮะ น่าจะประมาณขนาดนี้ครับพี่น้องที่ เซียนแหนะฮะได้ ร่วมมือกันนะครับ ต่อไปก็คงจะเป็นการจับฉลากครับพี่น้อง มา จ่ายตังค์จับฉลากครับพี่น้องครับ รอเซียนขึ้นมาจาก บนบ่อนะฮะก็คงจะเป็นการ จับฉลากกันครับ ซูมไปมุมนู้นครับ นั่นคือเซียนอากเสื้อสีชมพูนะฮะ เรียกตัวนักกีฬาขึ้นไปจับฉลากครับผม เดี๋ยวเราลองตามมุมจับฉลากกันอีกสักหน่อยครับพี่น้องครับ ขออนุญาตปิดกล้องนี้ก่อนครับผม